ไปไหนตุโมง ไอ้แน่แม่ นุ้ยที่ไปที่วัดนี่แม่ เขาตักกาชาด ถึงนุ้ยไปตักกาชาด คันแม่เรียกไอ้ขอตังค์ 20 ที 20 20 เอา 20 ถึงเดี๋ยวนุ้ยตักกาชาดมา แม่อยากได้ไรแม่บอกมาเลย ที่จริงแม่อยากได้มีแอร์นะ อยากซื้อแอร์ แต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อ แต่ถ้าซื้อแอร์มาถึง ค่าไฟก็แพงแล้ว ต้องเสียหลายตังค์ ถ้าเป็นไปได้แม่อยากได้พัดลมไอน้ำสักตัวลูก พัดลมไอน้ำมัน ที่มันเย็นเฉียบมันเหมือนแอร์นั่น ถ้าตุโมงตักได้อัน อยากได้พัดลมไอน้ำ ได้ เดี๋ยวนุ้ยจะตักมาให้แม่ พัดลมไอน้ำ 20 ของนุ้ย 20 ของแม่ 20 แม่ตักอีตายได้แต่น้ำส้ม ได้แต่ลูกอม เดี๋ยวนุ้ยจะเอาพัดลมไอน้ำมาให้แม่ให้ได้ นุ้ยจะตัก 20 ของแม่ 20 ของนุ้ย 20 หุ้นกันนะ เดี๋ยวนุ้ยตักพัดลมไอน้ำมาให้แม่นะ มึงแหลงมันนะกะตุแหลมบาทนะ แกว่าอีได้มาให้ แม่รอดูนะ ไปตักแคบ ไปตักแคบมา เดี๋ยวมาทำการบ้านแล้ว ได้พัดลมไอน้ำไปให้แม่ทีว่า เอาอันนี้ครับ เอาอันนี้ครับ หยิบเลยครับ หยิบเลยครับ เอาละค่ะ รางวัลใหญ่เปิดแล้วนะคะ วันนี้รางวัลใหญ่เปิดแล้วค่ะ คนที่ได้รถกระบะนะคะ คือเด็กชายตุโมง ดำขำ ได้รถกระบะ ยินดีด้วย อุ้ย ได้รถกระบะนะลูก ลูกได้รถกระบะพาพ่อแม่มาหรือเปล่าคะ อย่าเอ้ย ไม่ได้พัดลมไอน้ำ อย่าเอาพัดลมไอน้ำแม่ แล้วก็ คุณนายจุ๋มนะคะ ได้พัดลมไอน้ำไปค่ะ ว้าย ตายแล้วค่ะ ฉันได้พัดลมไอน้ำค่ะพี่ ฉันได้พัดลมไอน้ำค่ะ พัดลมไอน้ำค่ะ รางวัลใหญ่ออกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ ของงานวัดเราหนองอีแร้งนะคะ วันนี้รางวัลใหญ่ออกไปแล้วหลายรางวัลค่ะ เหลือไม่กี่รางวัลแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ รีบตักกันเลยค่ะ รีบตักกันเลยค่ะ ได้รถยนต์เลยตุโมง ได้สี่ตู้เลยลูก อยากได้พัดลมไอน้ำครับ แม่มึงอยากได้พัดลมไอน้ำมึง แลกกับป้าไหม แลกกับป้าไหม รถยนต์แลกกับพัดลมไอน้ำไหมลูก เอา เอา เออ เออ เอา เออ ป้าจุ๋มแลก ดีใจนัก ป้าจุ๋มเอารถกระบะไปนะ เรื่องนี้ผมเอาพัดลมไอน้ำไปให้แม่ ก็แม่อยากได้พัดลมไอน้ำ ครับ แลกกันเลย แลกกันเลย พัดลมไอน้ำของป้า เอารถยนต์ เอารถแกมา รถแกมา แม่ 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 ได้ตุโมง หู แม่นุ้ยเอามาให้แม่แล้วนี่ อันนี้โตเลย หันพัดลมไอน้ำ ตุโมงลูกได้มา พัดลมไอน้ำ แม่นุ้ยเอาพัดลมไอน้ำมาได้แล้ว เห็นไหมแม่ว่าแหลงเหมือนหนังการ์ตูนนี่ พัดลมไอน้ำ ตักกาชาด ตักกาชาดได้พัดลมไอน้ำเลยเหรอ โอ้ โอ้ สุดยอดลูก ตัวตั้งหลายพันนั่น ทำไปพรือนี่ นี่แหละสิ่งที่แม่ต้องการใช่ไหม พัดลมไอน้ำ แม่ได้เย็นสบายแล้วเวลานอน ตุโมงไปตักได้มาเลยเหรอ ฮะ ไม่ ตอนแรกนุ้ยตัก นุ้ยไม่ใช่ได้พัดลมไอน้ำ นุ้ยได้รถกระบะ ถึงนี้เห็นว่าแม่อยากได้พัดลมไอน้ำ ถึงนุ้ยเอารถกระบะไปแลกกับพัดลมไอน้ำของป้าจุ๋ม ถึงกับป้าจุ๋มก็แลก ถึงนุ้ยเอาพัดลมไอน้ำมาให้แม่ ถึงมึงเอาไปแลกกับพัดลมไอน้ำ เพื่อเอาพัดลมไอน้ำมาให้แม่ แม่เป็นลมก่อนลูก แม่เป็นลมก่อน แม่เป็นเพื่อน